พลตรี พรชัยนพรัตน์ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สามสิบสอง หัวหน้าสำนักงานสงเคราะห์ทหารผ่านศึก เขตลำปาง พร้อมด้วย นายณัฐดนัย ช่างหิรัญ รองหัวหน้าสำนักงานสงเคราะห์ทหารผ่านศึก เขตลำปาง และคณะลงพื้นที่เยี่ยมเยียนเพื่อช่วยเหลือ และติดตามความเป็นอยู่ของทหารผ่านศึก ในพื้นที่จังหวัด โดยเมื่อวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบนาฬิกา ได้ลงพื้นที่เยี่ยมเยียนทหารผ่านศึกที่เป็นผู้สูงอายุ เพื่อมอบเงินช่วยเหลือครั้งคราว ถุงยังชีพ ผ้าห่ม จำนวน สี่ ราย ดังนี้ หนึ่ง ร้อยเอกปีชายุทธการปลูก อายุ เจ็ดสิบสาม ปี ทหารผ่านศึก บัตรชั้นปีที่หนึ่ง สอง พันโทสุรจิตอารีรักษ์ อายุ เจ็ดสิบหก ปี ทหารผ่านศึก บัตรชั้นปีที่สอง สาม พันตรีจำนงแก่นเมือง อายุ แปดสิบสอง ปี ทหารผ่านศึก บัตรชั้นปีที่สอง อำเภอเมืองลำปาง สี่ พลพจน์เทพพรหมวงศ์ อายุ หกสิบสี่ ปี ทหารผ่านศึก บัตรชั้นปีที่สี่ ซึ่งจากการลงพื้นที่ดังกล่าวสร้างความรู้สึกอบอุ่นและซาบซึ้งใจที่ไม่ทอดทิ้ง เข้ามาช่วยเหลือดูแลอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกยังได้ส่งเสริมและสนับสนุนงานอาชีพอื่นๆ ให้ทหารผ่านศึกและครอบครัวให้มีรายได้เสริม รวมทั้งให้คำปรึกษาแนะนำ ตลอดจนสนับสนุนอุปกรณ์ต่างๆ และในกรณีที่ทหารผ่านศึกต้องการลงทุนในการประกอบอาชีพ องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกก็ยังมีเงินทุนสงเคราะห์ให้กู้ยืม โดยคิดดอกเบี้ยในอัตราต่ำ หรือเงินทุนบางประเภทก็ไม่คิดดอกเบี้ย ซึ่งเป็นการช่วยเหลือและสงเคราะห์อย่างยั่งยืน ดังแนวพระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรที่สำคัญเพื่อให้ผู้บริหารองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึก อัญเชิญไปปฏิบัติให้บังเกิดผลความว่า จงช่วยทหารผ่านศึก เพื่อให้เขาช่วยเหลือตัวเองให้ได้ มนูพุทธิมูล รายงาน